สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ kruapukpirom ค่ะ ครัวสไตล์โมเดิร์นนะคะสำหรับ kruapukpirom ตั้งอยู่บนถนนเส้นโรงพยาบาลมหาราชก่อนถึงแยกประดกนั่นเอง หรือถ้าว่าง่ายๆนะคะ ชาวโคราชรู้จักกันดีก่อนถึงพีกษัตริย์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะยาย่าจะพาคุณผู้ชมมาดูที่ kruapukpirom ครัวสไตล์โมเดิร์นแห่งนี้ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง และที่แน่ๆ kruapukpirom นะคะ เป็นร้านอาหารที่เหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย จะมากันเป็นแบบครอบครัว โอกาสดีๆ วันสำคัญต่างๆ หรือแม้กระทั่งวันธรรมดาธรรมดาที่ใครอยากจะมานั่งชิลฟังเพลง พร้อมกับจิบไวน์เย็นๆนะคะ ที่นี่ก็พร้อมบริการเสิร์ฟความสุขให้กับคุณค่ะ
Want to, but I can't help it. I love the way it feels. Just got me stuck between my fantasy and what is real. I need it when I want it. I want it when I don't. Tell myself I'll stop every day, knowing that I won't. I got a problem and I know what to do about it. Even if I did, I don't know if I would quit, but I doubt it. I'm taken by the thought of it. And I know this much is true, baby, you have become my addiction.
ที่นี่ kruapukpirom ครัวสไตล์โมเดิร์นนะคะ มาดูกันว่าเขามีไฮไลท์ในเรื่องของเมนูเด็ดอะไรกันบ้างค่ะ มีทั้งอาหารไทย อาหารอีสาน อาหารป่ารวมไปถึงอาหารทะเลอีกด้วย แต่ว่าวันนี้นะคะยายจะพามาดูเมนูเด็ดของทางร้านที่อยากจะแนะนำค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
And it's all because never get.
นอกจากนั้นยังจะมีผัดผักรวมค่ะ
She's the sweetest drug.
และหมูย่างยำรวมด้วยนะคะ
Second, I can't get nothing done. Only concern is the next
และยังมีเมนูอื่นๆอีกมากมายด้วยสำหรับที่นี่นะคะ ถ้าอยากรู้ว่าหน้าทานหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ ต้องลองมาชิมที่นี่ kruapukpirom ค่ะ
Obsession won't let me live. I got a problem and I what to do about it. Even if I did, I don't know if I would quit, but I doubt it. I'm taken by the thought of it. And I know this much is true, baby, you have Become my addiction. I'm so strung out on you, I can barely move, but I like it.
kruapukpirom ครัวสไตล์โมเดิร์นตั้งอยู่เส้นถนนโรงพยาบาลมหาราชก่อนถึงแยกประโดกใกล้ๆกับพิกษัตริย์นะคะ ที่นี่นอกจากที่จะเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ รับประทานอาหารอร่อยแล้วนะคะ ยังรับจัดเลี้ยงสัมมนาทุกคณะด้วยนะคะ สนใจยังไงโทรมาสำรองความสุขได้ที่ข้างล่างนี้ค่ะ วันไหนนะคะคุณผู้ชมมาที่นี่อยากจะมีการเช็คอิน หรือว่าโพสต์แชร์ความรู้สึกรวมไปถึงบรรยากาศของร้านครัวพฤกษ์ภิรมย์ก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะ กดไลค์กดแชร์ได้ที่ Facebook ของแฟนเพจครัวพฤกษ์ภิรมย์หรือจะเข้าไปดูคลิกชมบรรยากาศแบบเต็มๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kruapukpirom ดอท คอม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
So strung out over you.